ปัจจุบันมีการจัดตั้งและดำเนินกิจการสถานพยาบาลสัตว์มากขึ้น และมีจำนวนมากที่เปิดกิจการโดยไม่ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้อง หรือไม่ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด ดังนั้นเมื่อเจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องการนำสัตว์เลี้ยงของตนเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลสัตว์ ต้องทำการตรวจสอบว่าโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกรักษาสัตว์เหล่านั้นได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์หรือไม่ โดยสถานที่นั้นต้องมีใบอนุญาตให้ตั้งสถานพยาบาลสัตว์ ใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ และใบอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ รวมทั้งแสดงวันเวลาปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ทุกคน นอกจากนี้สถานพยาบาลสัตว์ต้องสะอาดเป็นระเบียบ มีเครื่องมือเครื่องใช้ ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้เพียงพออยู่เสมอ